คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast คุณผู้ฟังครับ เราคงจะเคยได้ยินที่พระคัมภีร์บอกว่า ถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงฟัง จากในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อที่สิบสี่ใช่ไหมครับ แล้วคุณผู้ฟังเคยทราบไหมครับว่า แล้วอธิษฐานแบบไหนถึงจะเป็นการอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้าครับ วันนี้นะครับ ผมมีหัวข้ออธิษฐานถึงเจ็ดหัวข้อด้วยกันในพระคัมภีร์ครับ มาแบ่งปันกับคุณผู้ฟังทุกท่าน โดยผมเชื่อว่านี่คืออย่างน้อยเจ็ดอย่างที่พระเจ้าอยากให้เราอธิษฐานเผื่อครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกครับคือ อธิษฐานเผื่อศัตรูของเราครับ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสี่สิบสี่ครับ บอกว่า แต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเผื่อบรรดาคนที่ข่มเหงพวกท่าน ผมคิดว่าพระเจ้าทรงให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆครับ และไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะสามารถอธิษฐานอวยพรศัตรูของเราได้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เองครับ ที่เราต้องยอมจำนนและให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาครอบครองจิตใจของเราแทนครับ อย่างที่สองครับ อธิษฐานเผื่อการที่พระเจ้าจะส่งคนงานหรือผู้รับใช้มาเก็บเกี่ยวพืชผลหรือผู้เชื่อครับ จากในพระธรรมลูกาบทที่สิบข้อที่สองครับ บอกว่า พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมาก แต่คนงานยังน้อยอยู่ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนา ให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ ใช่แล้วครับ แม้ว่าพระเยซูจะทรงเป็นทางรอดทางเดียวของเรา แต่พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราต้องทำงานรับใช้ทุกอย่างเพียงลำพังคนเดียวนะครับ พระองค์ทรงให้เราแต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบเป็นของตัวเองนะครับ บางคนก็เป็นคนหว่าน และบางคนก็เป็นคนเก็บเกี่ยวครับ อย่างที่สามนะครับ คือให้อธิษฐานเผื่อให้เราไม่ตกอยู่ในการทดลองครับ จากในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบหกข้อที่สี่สิบเอ็ดครับ บอกว่า ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง นอกจากอธิษฐานแล้ว เราก็ต้องไม่ลืมที่จะรับพระวจนะของพระเจ้าให้เข้ามาฝังในหัวใจของเราด้วยการอ่านพระคัมภีร์ทุกวันด้วยนะครับ อย่างที่สี่ อธิษฐานเผื่อการประกาศพระวจนะของพระเจ้าครับ จากในพระธรรมสองเทสะโลนิกาบทที่สามข้อที่หนึ่งครับ บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดจงอธิษฐานเผื่อเรา เพื่อคำสอนเรื่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้แผ่ไปอย่างรวดเร็ว และรับเกียรติอย่างที่เป็นไปในหมู่พวกท่านแล้ว แน่นอนครับ เราอยากให้ทุกคนได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ได้ยินเรื่องราวที่จะนำให้เขาได้รับความรอดได้นะครับ เราจึงควรอธิษฐานเผื่อการประกาศ และออกไปประกาศเองด้วยเช่นกันครับ อย่างที่ห้า อธิษฐานเผื่ออำนาจการปกครองบ้านเมือง จากในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามครับ บอกว่า เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอน อธิษฐาน ทูลขอ และขอพระคุณเพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลาย และทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบ และมีสันติในทางพระเจ้า และเป็นที่นับถือ การกระทำเช่นนี้เป็นการดี และเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผมเชื่อว่านี่ก็เป็นหนึ่งในการทำหน้าที่ที่ดีของคริสเตียน ในการที่เราจะอธิษฐานเผื่อผู้นำประเทศของเรา เพื่อให้พระเจ้าทรงใช้เขาและใช้ประเทศของเราเพื่อแผ่นดินของพระองค์ได้ครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ อย่างที่หกครับ อธิษฐานเผื่อการบรรเทาทุกข์ จากในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบสามครับ บอกว่า มีใครในพวกท่านทนทุกข์หรือ จงให้คนนั้นอธิษฐาน มีใครร่าเริงยินดีหรือ จงให้คนนั้นร้องเพลงสรรเสริญ ถ้าเรารู้ว่าเพื่อนของเราคนไหนกำลังทนทุกข์ ไม่ว่าจะเรื่องอะไร การอธิษฐานเพื่อพวกเขาก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทำด้วยนะครับ และอย่างที่เจ็ดอย่างสุดท้ายในคืนนี้ครับ อธิษฐานเผื่อการรักษาสำหรับกันและกัน จากในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหกครับ บอกว่า เพราะฉะนั้นท่านจงสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกัน เพื่อท่านทั้งหลายจะได้รับการรักษาโรค คำวิงวอนของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังมากและเกิดผล พระเจ้าทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐของเราครับ เราสามารถวางมืออธิษฐานขอการรักษาเพื่อเพื่อนของเราได้ครับ นี่คือสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำด้วยเช่นกันครับ ผมเชื่อว่าคำอธิษฐานที่ตรงกับพระประสงค์ของพระเจ้าคงไม่ได้มีแค่เจ็ดอย่างนี้หรอกครับ และผมก็เชื่อว่าคำอธิษฐานใดๆก็ตามที่คุณทูลขอในนามของพระองค์ เพื่อจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยสิ่งที่ขอ พระเจ้าจะต้องพอพระทัยที่จะตอบคำอธิษฐานของคุณแน่นอน ส่วนจะตอบว่าอะไรนั้น ไม่มีใครสามารถบอกได้จริงๆ ซึ่งถ้าเราถ่อมใจลง เราจะพบกับคำตอบของพระเจ้าได้อย่างแน่นอนครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ออกไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ เพื่อเขาจะได้รู้ว่าควรอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยท่าทีแบบไหนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ